สวัสดีครับ กัลยาณมิตรทุกท่านที่เคารพครับ มาพบกับเรื่องสั้นสาระดีๆไว้เป็นข้อคิดกันนะครับ ในหัวข้อของ 20 ข้อฝึกฝน ชีวิตสุขเพิ่มขึ้น ที่กัลยาณมิตรทุกท่านสามารถน้อมนำไปปฏิบัติใช้ ในการดำเนินชีวิต ให้สุขใจ สงบใจ พร้อมด้วยความเบิกบานใจด้วยพลังใจและพลังสติกันนะครับ มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคนถ้าค้นหา มีสิ่งสอนเสมอกันมีปัญญา จะพบว่าล้วนมีพิษอนิจจัง จะมองทุกข์หรือมองสุขมองให้ดี ว่าจะเป็นอย่างที่คนเราหวัง หรือเป็นไปตามปัจจัยให้ระวัง อย่าคลุ้มคลั่งจะมองเห็นเป็นธรรมดา มองโดยในให้มันสอนจะถอนโศก มองเยกโยกมันไม่สอนนอนเป็นบ้า มองไม่เป็นจะโทษใครที่ไหนมา มองถูกท่าทุกก็คลายสลายเอง เรามารับฟังเลยครับ 20 ข้อฝึกฝน ชีวิตสุขเพิ่มขึ้น ชีวิตสุขเพิ่มขึ้นข้อแรก ให้เรา ผ่อนชีวิตให้ช้าลง มองดูสรรพสิ่งที่เราสัมผัส รับรู้ถึงทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ริมทาง ดวงอาทิตย์ยามอัสดง ให้เรา ปล่อยวางกับความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งวัน ชื่นชมกับรอยยิ้ม จากผู้คนรอบข้างผู้คนรอบตัวหรือไม่ก็คู่ชีวิตของเรา เมื่อเรามีจิตใจรู้จักสำนึกถึงความดีงามในสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ความรู้สึกดีๆย่อมเกิดขึ้นได้ไม่ยากเย็น ข้อ 2 เลือกคบคน อย่างฉลาด ปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อความสุขนั่นก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกัน ถ้าเรา อยากเป็นผู้ที่มีความสุข จงเลือกอยู่กับคนที่รู้จักมองโลกในแง่ดี คนที่ชื่นชมในตัวตนของเรา คนที่สามารถทำให้เรานั้น มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ชีวิตของเราก็จะมีความสุขและมีความหมายมากยิ่งยิ่งขึ้น ข้อ 3 ให้เราปลูกฝังความมีเมตตาจิต พยายามเข้าใจสถานการณ์ของคนอื่น ด้วยความเข้าใจและมุมมองที่มองจากสถานการณ์ของเขาบ้าง แทนที่จะมองจากมุมของเราเพียงอย่างเดียว ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีขึ้น ความเห็นใจที่มากขึ้น และจะช่วยให้สามารถแก้ไขจัดการปัญหาด้วยสติ เมื่อมีความขุ่นข้องหมองใจน้อยลง มีความเมตตาเกิดขึ้น ความสุขก็ย่อมมีมากขึ้น ข้อ 4 ให้เรามีการเรียนรู้ที่ไม่หยุด เพราะว่าการเรียนรู้นั้นจะทำให้เรารู้สึกอ่อนเยาว์อยู่เสมอ ชีวิตจะเปี่ยมเต็มไปด้วยพลังและความฝันที่ไม่หลับไหล การฝึกฝนสมองอย่างสม่ำเสมอ ก็จะไม่มีพื้นที่สำหรับความทุกข์ใจและแนวโน้มที่จะมีความสุขอย่างมีสติย่อมมีมากขึ้น ข้อ 5 ให้เรารู้จักการแก้ปัญหา คนที่มีจิตใจเบิกบาน มักจะเป็นคนที่รู้จักแก้ปัญหา เวลาเจอสิ่งที่ท้าทายก็มักไม่ยอมแพ้ แต่จะกลายเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น รู้จักหาวิธีในการแก้ปัญหา จนทุกอย่างสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แน่นอนที่สุดแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุข ที่มีความมั่นใจและไม่ย่อท้อชีวิตสุขเพิ่มขึ้น ข้อ 6 ให้เราทำในสิ่งที่รักที่ชอบ 1 ใน 3 ของชีวิตมักจะอยู่กับงาน ดังนั้น เราจงหางานที่เราอยากทำ แต่ถ้าหากไม่สามารถหางานที่เราปรารถนาที่จะทำได้ แต่เราก็ต้องรู้จักหาความสุขจากงานที่ทำนั้นๆให้ได้ ข้อ 7 เราจงอยู่กับปัจจุบัน หากเรารู้สึกหดหู่ นั่นก็เพราะเรานั้นไปอยู่กับอดีต หากเรารู้สึกมีความวิตกกังวล นั่นก็คือเราไปหวังอยู่กับอนาคต แต่ถ้าหากเรารู้สึกพอใจ รู้สึกเบิกบานและรู้สึกสงบ นั่นก็เพราะว่าเรากำลังอยู่ปัจจุบันที่นี่และเดี๋ยวนี้ ข้อ 8 หัวเราะบ่อยๆ หัวเราะนั้นถือว่าเป็นอาวุธทำลายล้างความหดหู่ เผยอปากยิ้มสักนิด ชีวิตก็สุขเพิ่มขึ้นแล้ว อย่าเห็นชีวิตของเรานั้นเป็นเรื่องเคร่งขรึม เป็นเรื่องเศร้าหมองจนเกินเหตุ จงพยายามสร้างรอยยิ้ม สร้างอารมณ์ขันกับความเป็นอยู่ให้ได้ทุกๆวัน ข้อ 9 รู้จักให้อภัย อย่าลืมว่าความเกลียดชังและความโกรธนั้น เป็นการลงโทษตัวเอง แต่การรู้จักให้อภัยตนเอง เท่ากับเราเมตตาต่อตัวเราเอง รวมถึงอย่าลืม รู้จักการให้อภัยต่อคนอื่นด้วย ก็เพราะว่าทุกๆคนนั้นมีโอกาสทำผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น จงรู้จักฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่ง จากความผิดพลาดที่ผ่านมา ข้อ 10 รู้จักขอบคุณให้เรา รู้จักชื่นชมกับความดีงามในชีวิตตัวของเราเอง ขอบคุณตัวเรา ขอบคุณกับสิ่งดีๆที่ผู้อื่นยื่นให้กับเรา ที่ช่วยเราชีวิตดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กแค่ไหนก็ตาม จงขอบคุณคนเหล่านั้นให้ครบถ้วนทุกๆการกระทำของพวกเขาด้วย ชีวิตสุขเพิ่มขึ้น ข้อ 11 เราสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้น กับคนที่มีคุณค่า จงพยายามคบหาให้ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้น มันจะช่วยเรามีความรู้สึกที่ดีขึ้นเรื่อยๆ การแสดงออกอย่างชัดเจนและการรับฟังอย่างใส่ใจ ก็จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ลุ่มลึกขึ้นต่อกันทุกๆครั้ง มันจะช่วยนำความสุขมาต่อให้กับตัวเราและผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย ข้อที่ 12 เรารักษาคำพูด การสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนั่นก็คือ การรู้จักรักษาคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้ ศักดิ์ศรีเหล่านี้ ย่อมนำมาซึ่งความภูมิใจ ย่อมนำมาซึ่งความสุขแก่ตัวเรา ดังนั้นเราต้องรู้จักรักษาคำพูดทั้งกับตนเองและกับผู้อื่นด้วย ข้อ 13 นั่งสมาธิ จากการวิจัยพบว่า คนที่ฝึกนั่งสมาธิจำนวน 8 ครั้งขึ้นไป ก็จะมีความสุขมากกว่าคนทั่วไป20%การฝึกฝนลักษณะนี้ ทำให้สมองนั้นมีการพัฒนาในทางบวก มีความสำคัญต่อการเรียนรู้และฝึกความจำ ที่สำคัญจะทำให้รู้จักตนเอง มีความเห็นอกเห็นใจ และรู้จักคิดทบทวนอยู่เสมอ ข้อ 14 มีสมาธิกับสิ่งที่กำลังทำ ถ้าเรามีสมาธิเต็มที่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เราจะอยู่ในสภาวะแห่งความสุขอย่างไม่รู้ตัว เมื่ออยู่ในสภาวะดังกล่าว เราก็จะไม่สนใจกับสายตาของคนอื่น ที่มองเราแบบผ่านๆ จะไม่ถูกรบกวนโดยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ความสุขจะเกิดขึ้นด้วยตัวมันเอง ข้อที่ 15 เรา มองโลกในแง่ดี คนที่มองโลกในแง่ดีนั้นเปรียบเสมือนน้ำไม่เคยเต็มแก้ว เมื่อเจอสิ่งที่ท้าทาย หากคิดว่าสิ่งที่เลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้น ก็ลองเปลี่ยนวิธีคิดสักนิด จงบอกตัวเองว่า อย่างน้อย เราก็จะได้เรียนรู้จากปัญหาเหล่านั้น การมองโลกในแง่ดีนั้น เป็นบ่อเกิดของความสุขและความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้ ชีวิตสุขเพิ่มขึ้นข้อที่ 16 รักแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าตัวเราเองหรือผู้อื่น เราควรที่จะมีความคิดแบบนี้กับตัวเราเองและคนอื่นด้วย การรักใครแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ใช่ว่าเราต้องทุ่มเทเวลา หรือช่วยแก้ปัญหาให้พวกเขา ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข นั่นคือต้องยอมรับในแบบฉบับที่เขาเป็น และ ปล่อยให้พวกเขานั้นได้ค้นหาหนทางและ ตัวตนของเขาให้เจอก็พอ ข้อที่ 17 ไม่ยอมแพ้ อะไรที่ยังไม่สำเร็จ แม้กำลังใจอาจจะหดหายไปบ้าง แต่หากตั้งใจทำต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง สุดท้ายทุกอย่างมักจะลุล่วงไปด้วยดี ก่อนจะพบคำว่าสำเร็จ ต้องไม่มีคำว่ายอมแพ้เด็ดขาด จงจำไว้ว่า ความพ่ายแพ้เป็นเรื่องชั่วคราว แต่การยอมแพ้เป็นเรื่องจีรัง ความพ่ายแพ้จะเกิดขึ้นได้ เมื่อเราถอดใจยอมแพ้เท่านั้น ข้อที่ 18 ทำดีที่สุดแล้วก็พอ ก็เพราะว่าทุกอย่างมีขีดจำกัด แม้เราจะพยายามดีที่สุดแล้ว แต่ก็อาจจะได้ ไม่ได้ดังใจ ดังนั้นจงทำให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ เมื่อเราได้ทำดีที่สุดแล้ว จบก็คือจบ ไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจ ข้อ 19 ดูแลตัวเองให้ดี อย่าลืมว่าสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สุขภาพที่แย่ ไม่ว่าพยายามมากขนาดไหน มักหาความสุขได้ลำบาก รู้จักเข้าหาโภชนาการที่ถูกหลัก ฝึกฝนร่างกายออกกำลังสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ พร้อมทั้งดูแลตัวเองให้ดีทั้งกายและใจ ล้วนเป็นสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เด็ดขาด และข้อที่ 20 รู้จักการให้ การทำดีย่อมดีต่อสภาพจิตใจของตนเอง เมื่อเราทำดี สมองเราก็จะปลอดโปร่ง เหมือนเวลาที่คนอื่นได้ชื่นชมเรา สมองจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกดีๆเหล่านั้น เพราะฉะนั้น คนที่ใส่ใจคนอื่น มีน้ำใจต่อคนอื่น มักจะมีความสุขมากกว่าคนที่ไม่รู้จักเหลียวแลคนอื่นอย่างแน่นอน ความสุขไม่ได้อยู่ที่มีหรือที่เป็น ความสุขไม่ได้แอบซ่อนเร้นอยู่ที่ไหน ความสุขไม่ได้อยู่ที่ไกลอันแสนไกล ความสุขนั้นอยู่ใกล้ๆที่ใจเรา เพจสาระดีๆสไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจากห้องสมุดฟลิ้นท์ขจรศักดิ์แปลและเรียบเรียง ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เคารพ ให้มีพลังใจ ให้มีพลังสติและพลังชีวิตในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันขณะ สุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ เกิดมาแล้วเราต้องอยู่สู้ชีวิต หากพินิจมองเห็นทางสว่างใส มีเมตตากรุณาให้อภัย จะแลเห็นสุขโปร่งโล่ง เบาสบาย ขอขอบคุณทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ